คลิปนี้จะคุยกันถึงเรื่องเทคนิคการทักอารมณ์นะคะ สิ่งแรกเลยที่พี่ปุ้มอยากชวนให้เข้าใจก็คือ อารมณ์ความรู้สึกเป็นนามธรรม เมื่อเกิดขึ้นที่จิตใจ มันไม่สามารถค้างคาในจิตใจของเราได้นะคะ และทุกอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุปัจจัยทำให้มันเกิด เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่ง และเมื่อเหตุปัจจัยนั้นหมดลง ทุกอารมณ์ความรู้สึกเลยค่ะ มันสามารถดับตัวเองลงได้ ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเลยนะคะ ที่จะสามารถค้างคาอยู่ในจิตใจของเราได้ตลอดไป ความรู้สึกผิดก็เช่นกันค่ะ เหมือนอารมณ์ความรู้สึกอื่นๆ เมื่อเกิดขึ้นในจิตใจ และผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่ง ความรู้สึกผิดนั้นมันก็จะดับตัวเองลง ให้ใช้วิธีทักอารมณ์นะคะ ทักอารมณ์เพื่อเรียกสติ ให้เรากลับมารับรู้และรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เวลาที่เกิดความรู้สึกผิด ผุดเกิดขึ้นในจิตใจ ให้เราทักอารมณ์ด้วยห้าประโยคนี้นะคะ คือ นี่คือความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดกำลังเกิดขึ้นที่จิต จิตกำลังเกิดความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดกำลังปรุงแต่งจิต จิตกำลังถูกปรุงแต่งด้วยความรู้สึกผิด แล้วก็ทักวนไปวนมาเริ่มตั้งแต่ประโยคแรก ถึงประโยคที่ห้าไล่เรียงกันแบบนี้วนไปวนมาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคอยสังเกตความรู้สึกผิดนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง ความรู้สึกผิดจะดับตัวของมันเองลงได้ เราไม่ได้ทักอารมณ์เพื่อให้ความรู้สึกผิดหายไปนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ความรู้สึกผิดก็จะดับตัวเองลงได้ เราทักอารมณ์เพื่อให้เรากลับมารู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกที่มาเยี่ยมเยือนในจิตใจของเรา และเราจะได้เห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกและจิตใจของเราเป็นคนละส่วนกัน อารมณ์ที่มาเยี่ยมเยือน มันจะมาแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ แล้วก็จะดับตัวเองลง แล้วถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกผิดผุดเกิดขึ้นมาอีก เราก็ใช้วิธีการทักอารมณ์แบบนี้อีก การทักอารมณ์แบบนี้ทำให้เรากลับมารู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เพื่อที่เราจะไม่ดิ่งจมไปกับอารมณ์ ให้เข้าใจไว้เสมอนะคะว่าการทักอารมณ์ไม่ใช่การดับอารมณ์ ไม่ใช่การเข้าไปจัดการอารมณ์ เราทักอารมณ์เพื่อทำให้เรากลับมารู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เท่านั้น แล้วก็สังเกตอารมณ์ความรู้สึกของเราไป เมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆเข้า เราจะเริ่มเห็นธรรมชาติของอารมณ์ความรู้สึก ทุกอารมณ์ความรู้สึกเลยนะคะ จะมีธรรมชาติเหมือนกัน ก็คือเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุปัจจัยทำให้มันเกิด และดับหายไป เมื่อถึงเวลาที่มันจะหายไป โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยค่ะ เราแค่ระมัดระวังตัวเอง ไม่มีพฤติกรรมที่ไม่ดี ไม่มีวาจาที่ไม่ดีออกไป ไม่มีการกระทำที่ไม่ดีออกไป เราดูแลจิตใจของเราภายในและระมัดระวังพฤติกรรมของเราภายนอก การดูแลภายในก็คือการทักอารมณ์แบบนี้ล่ะค่ะ และเมื่อเราเห็นธรรมชาติของอารมณ์ความรู้สึกบ่อยเข้า เราจะเริ่มเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น วิธีทักอารมณ์สามารถใช้ได้กับทุกอารมณ์ความรู้สึกเลยนะคะ และเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น ชีวิตของเราจะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ